10. นิททสวัตถุสูตร ว่าด้วยนิททสวัตถุ 20. ภิกษุทั้งหลาย นิททสวัตถุ เหตุได้ชื่อว่าผู้ไม่มีอายุ10 ปี 7 ประการนี้ นิททสวัตถุ7 ประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้มีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการสมาทานสิกขา และได้ความรักในการสมาทานสิกขาต่อไป 2. เป็นผู้มีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการใคร่ครวญธรรม และได้ความรักในการใคร่ครวญธรรมต่อไป 3. เป็นผู้มีฉันทะแรงกล้า ในการกำจัดความอยาก และได้ความรักในการกำจัดความอยากต่อไป 4. เป็นผู้มีฉันทะอย่างแรงกล้าในการหลีกเร้น และได้ความรักในการหลีกเร้นต่อไป 5. เป็นผู้มีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการปรารภความเพียร และได้ความรักในการปรารภความเพียรต่อไป 6. เป็นผู้มีฉันทะอย่างแรงกล้า ในสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาตน และได้ความรักในสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนต่อไป 7. เป็นผู้มีฉันทะอย่างแรงกล้า ในการแทงตลอดด้วยทิฏฐิ และได้ความรักในการแทงตลอดด้วยทิฏฐิต่อไป ภิกษุทั้งหลาย นิททสวัตถุ7 ประการนี้แล นิททสวัตถุสูตรที่10จบ อนุสยวรรคที่2จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ 1. ปฐมอนุสยสูตร 2. ทุติยอนุสยสูตร 3. กุลสูตร 4. ปุคลสูตร 5. อุทกูปมสูตร 6. อนิจจานุปัสสีสูตร 7. ทุกขานุปัสสีสูตร 8. อนัตตานุปัสสีสูตร 9. นิพพานสูตร 10. นิททสวัตถุสูตร